เฮาก็บ่รู้จักเขาเจ้าเปลี่ยนดูหลายเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจี๊ดพารวยเนาะค่ะ
เที่ยวเปลี่ยนเที่ยวผัดเที่ยวเปลี่ยนอยู่เฮาก็เลยบ่รู้จักว่ามันสิออกมื้อใดจับทิศทางมันบ่ถือ
ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มีโอกาสเนาะค่ะเดินทาง
เออแต่แต่สิบหกมื้อนี่ก็ยังจับทิศทางยากอยู่
มาที่ลานถ้ำปู่นาคเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันพระเนาะ
เออสิบหกมื้อเท่านึงนี่ก็จับทิศทางมากยากมากอยู่
เพิ่นก็มี อ่ากิจกรรมสวดมนต์เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาสิได้มาสอบถามแนวทางเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยตัวเลขมื้อนี้เนาะค่ะ
เออมื้อนี้อีแม่เราอยากเอาฝ่ายลงสูตรให้แหน่ เออ สูตรดีมื้อนี้สูตรนะสุโธ สูตรพระสุโธลั่นจากอัตถิมายะอัตถิมายะ
เดี๋ยวเฮาสิได้เข้าไปกราบ ปู่นำกันเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยตัวเลขมื้อนี้เนาะเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะค่ะ
เออ ยัดโนยัดนั่งยัดตังยัดติ ปะริวันนั่งเอวังโหนตุล่มกระมอมสงวน
รอทีมงานเนาะค่ะเดี๋ยวสิได้เข้าไปพร้อมกันเนาะค่ะ
มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเอาศีลห้าว่าก่อน
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาศีลแปด อภรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพร้อมกัน มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิศีลห้าพอแค่นี้เอาศีลแปดวิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นาจคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปะทะธารณมันตนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติ สิเลนะโภคสัมปทาสิเลนะนิพุติยติตัสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุ
เอาทำวัดเย็นพร้อมกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละช่องคือกัน โย โส ภะคะวา อะระหังสัม มาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสักการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิภูชยามาสาธุโนภันเตภะคะวะสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานาสา เอ เตสักการเรทุกขตาปนาคาระภูเตปฏิคันนาตุ อัมหากันติกรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาภาคณมะกลังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินะยังกะโรมาเส
ตังโฆ ปะนะภะคะวะตังเอวังกัลยาโนอิติสัทโธ
เข้ากันเป๊ะงวดนี้ผู้นาคได้ตัวนี้เด้ออันนี้เลขของปูอายตนะกรพี่น้องปล่อยไปก่อน เออเอาทายไว้แล้วก็ไปเสี่ยงไว้เด้อทั้งนั้นก็ได้ เสี่ยงไว้ดีดีผู้ลังคนเสี่ยงไว้จนบ่ถึง
เสียงดู
โอ้ เสียงไว้เสียงไว้แม่เสียวไปเสียงไว้ดอกปู ไปเสียงไว้อีหลีจังบ่เห็น อันนี้คือเลขของปู่อายตนะวันที่เศร้าแปดเป็นโตเน็ตสุดพี่น้องเมื่อนั้นคือตัวสุดท้าย วันพาใหญ่เด้อ วันที่เศร้าแปด วันที่เศร้าแปด
เลขปูเจตนานี่เป็นฝันเลยจังเดี๋ยวปูนี่
บ่บ่ฝันเห็นกับหูกับตานี่แหละคือทุกวันละ
ครับ
คืองวดทุกงวดว่าหันกันฝันแต่ก็พอผู้นาคพอมาเชื่อความฝัน พอความฝันบ่เป็นแต่น่าเชื่อแม่นอนน้ำเมียอยู่แทนฝันว่าได้กอดแมวหรอ
ปู
ฮะ
สามหานี่ว่างหันหาสามนี่คือมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ป๊าดบ่มั่นใจแค่ไหนเนาะขนาดได้ก็ดีแล้วได้ก็สิว่าสัตว์เดมั่นใจในของปู่เองเห็นบ่ทั้งหลังองค์รถยนต์
ว่า
มรกตสีทอง
สินสินหนา
ไม่อยู่น้ำปูสาม สามงวดต่อกันเพิ่นบ่เคยให้พลาดจักเถื่อ
สินหนาแล้ว
มีงวดบ่นึงเนี่ยเพิ่นให้กลับเนี่ย
มา
งวดว่าหันเก้าสองก็เก้าสองหกหนึ่งก็หกหนึ่งอ่ะ
สวดมนต์
อ่างวดบ่นึงนี่สามหามันออกหาสาม อ่างวดนี้ปู่อายตนะให้มาก่อนนี่ งวดปกติแล้วเพิ่นสิให้รุ่นแต่ว่าปู่นาคก็มื้อนั้นเปิดขี่รถผ่านที่ไปแล้วเห็นอีพอเอ้ยอันขอบคุณขอบคุณอีพอได้บนหนึ่งเลขมาเข้าทั้งสามทางแล้วไปได้เห็นผ่านรถปกติสิเห็นสามหามันมาเกตู
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เลขสองมาแทรกอยู่ตรงกลางมาเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวไปได้เห็นสามสองห้าห้วย มันแมนบ่ล่ะพอมันคือมันตัวเก่าห้วย ตามึงเนาะ <laughs> ก็เลยเสือเพิ่นพอบ่เคยบ่เคยบอกไอ้บอยว่าปู่นาคเคยมีน้ำหลวงพ่อพิบูล
ค่ะ
มีเบิดทุกอย่างทุกแนวอันนั้นก็ตัวแทนอีพอตนหลวงพ่อพิบูล เพิ่นให้เมื่อนั้นเพียงแค่ว่าปู่นาคย่างออกมาแล้วช่องเบิดแล้วบอกกับอ่าเกษมชัยใจเกินร้อยว่ากับผู้นาฟูอันนั้นอันนั้นอันนั้นที่ว่าบาฟ้าไว้ก็บ่อยู่บ่ได้ตั้งใจมานี่เพิ่นพาวาเด้อน่ะ
นี่ สอ
แม่นบ่ปู
เมียน
ปกติผู้ใดสิเป็นท่าปานนั้นต่อหน้าพ่อเพิ่นเนาะ
เมียนครับ
คือว่าเห็นอยู่สบงปู
บ่นี่นี่นี่เห็นอยู่อัน
โอ้
สังฆาติเพิ่น
สังฆาสังฆา
โอสัง
สังฆาติห้าสามตรงตรง
มือวันที่สิบสามมือเฮาบวงสรวง
นั่นละมือบวงสรวงนั่นละฝนตกค่ำนั่น
ครับเมียน
นั่นละออกมาทางนอกก็ยืนไม่บอกหัวหน้าผู้บอกเกษมเห็นบ่ยืนผ่าอันสังฆาติอีพอน่ะหาสามตรงตรง
ครับ
คุณน่ะ
จึงได้มั่นใจข้างในปานนั้นถ้าปานนั้นก็ไปร้อยปากว่ากับอีพอสอกับอีพอ เอ้ห้าจะว่าบาฟ้าไว้กับบ่ฟังผู้ใดสิไปกล้าว่ากับตัวหนาอีพอปานนั้นเนาะ
เมียน
เพิ่นบ่พาเฮาเว้า เฮาเฮาสิเป็นห้าปานนั้นงวดนี้เลขปูอายตนะขึ้นแต้มหนึ่งนะพี่น้องเด้อสามสองห้าพี่น้องเนาะเออ สามสองหาขึ้นแต้มหนึ่งพะนะ ปาก
เอาขึ้นเตียบหนึ่ง
ลงแต้มหนึ่ง สองหกแล้วเป็น
แต้มหนึ่ง
โอ
แต้มหนึ่ง
ฟังฟังอีกนะครั้บเนี่ย
ย
แต้ม
สามสองหาพี่น้องมึงตามมีว่าปากคุณหักเลยสเมนไปเนี่ยสามสองหาเนี่ยให้ตัดเลนรถนะตัดเลนคือบางนึงเนี่ยนะ ห้าสองเออสองห้าสองสาม
สองสามกับสอง
เออสองห้าสองสามมีอยู่สำนั้น
เพราะว่าสามหาหาสามออกแล้ว
นะ เออคัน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 พูดคันพูดตัดก็คันพูดมันก็คือวันนั้นเห็นว่าสิบเจ็ดล่างสิบเจ็ดบนเห็น
มันก็บ่ได้กันออกแล้วก็บ่ได้กันละ
มันมาเห็นว่าวันนั้นมานั่งกันปัดเลยถึงสิบเจ็ดถึงหกหนึ่ง อ่าเลขอ่ากุมารน้องชัดชัยเห็นบ่ผู้นางปล่อยสิบเจ็ดบนเป็นบ่หกหนึ่งล่าง
ครับ
มาเต็มเต็มได้พี่น้องทั้งสองบนทั้งบนทั้งล่างแถมเส้นสามเป็นสี่หนึ่งเจ็ดเห็นมั้ยน่ะได้เต็มงวดนี้มาสามสองห้าพี่น้องตัดเลนเราเด้อสองสามสองห้า เล่นให้เป็น นะตีให้แตกแยกให้ได้ เออเลขอยู่ในนี้ละ เพียงแต่แค่ว่าปู่นาคล่อวันที่เศร้าแปด
สินหน้าพอดี
สินนาเลขปูเวศสุวรรณโนเฮาอันนั้นคือโตตัดสินปู่นาคภาวนาว่าให้มาห้าสอง
มานำกันได้พี่น้องเด้อสินหน้าพอดี
ให้มันมาหาสองปู่นาคว่าก็พออยู่พอก็ยังหลายตัวเด้อเพราะว่ามันจะอยู่พออันนี้ปู่อายตนะมันจะพอปู่นาคนี่เนี่ยนี่ปู่เวส ปู่อายตนะหรือหลวงพ่อพิบูลเนาะปู่กุดแขกกุดแห่เขาเท่านั้นปู่นาคแข่งโอ้ยภาวนา ภาวนาภาวนาอยากไปหาอีพออยู่แต่ว่าเข้าไปบ่ได้เขาก็บ่ไปนั่งกราบนั่งไหว้อยู่พี่เอาดงหน้าเพิ่นปู่นางสิไปอยู่ดอกแต่บ่รู้ว่ามือใดเด้อเห็นอีพอเพิ่นโอ้ยเห็นนั่นอยากไปอยู่อยากจะไปกราบย่าแม่สมรอยู่ พ่อปู่นางเป็นคนไปตั้งชื่อเพิ่นไว้ งวดนั้นเพิ่นให้สิวปู่นางปล่อยหาสองสองหาเพิ่นให้สี่สองสองสี่งวดนั้นน่ะปู่นาคเข้าเต็มเต็มวันนั้นก็ได้เพราะขึ้นฮอดอีแม่อยู่ขึ้นฮอดพุ่มวัดพุ่มว่าขึ้นฮอดหลวงปู่ไพอยู่ยังบ่ถึงกาลเวลาปู่นาคจะไปบ่บ่จะไปนี่อยากไปหาพ่อหาแม่บางครั้งอยากจะไปกราบในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นเคยมาเคยเห็นเคยหู้นะเพราะว่าไปอย่างที่ไปหาพ่อเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้แต่สิ่งดีๆมาลูกเอ้ย ทำนั้นสิ่งดีๆเด้อ ทำแล้วมันได้ดีเขาก็เฮ็ดไปที่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้เพื่อหยังเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อน้องคือเขามาคนนึงกันล่ะ ถ้าบ่ได้สามหาหาสามมีพ่อหนูตาย <laughs> ขาดน้ำขาดไฟ นู่น ปูนาคว่าเต็มปากได้ เรียกว่าปูขุดแขกขุดแหว อ่าเห็นว่าสิมาเรื่อยๆได้ปากมันไม่ยกไปได้นี่
นิมนต์โหลดปูนิมนต์
ขันนั้นขันนั้นไปได้ไปกาข้อมองได้ แต่ผู้นาคจะพอได้ผู้จะสิเลือไปได้หาอีพ่อน่ะ มีหย่อนเพิ่นหางมีหย่อนเพิ่นสิเข้าไปหาอีพ่ออยู่ไปหาหลวงพ่อพิบูลเนาะเบิ่งว่าตาสิเห็นอีกบ่ พยายามว่าให้ตาเห็นตัวเดียวนี้ แต่ว่าเพิ่นผู้เดียวกันเพิ่นต้องเห็นตัวเดียวนี้นะเพิ่นบ่เห็นตัวอื่นหรอก ไม่สองห้ากับสองสามนี่ละ แต่ว่าสิ่งที่ผู้นาคมั่นใจมากที่สุดคือสองสาม นะ
ปูมั่นใจสองสามแม่นบ่ค่ะ
มั่นใจสองสามแล้วก็สองห้า
สอง สามหรือว่า
แต่ว่าไอ้อย่างมันกับมาบ่ได้มันกับมาบ่แน่ <laughs> มันกับบ่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นว่าเกษมชัย
ครับผม
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
สโลแกนนี่
เออนั่นละแต่ว่าที่แน่ๆมากหลายที่สุดคือสองสามนะ
สองสามอ่ะปู
เออ
อ๋อ
มากหลายที่สุดคือสองสามคือว่าอันไหนบ้าง
มัก
คือว่าอันละหาสามสามหามันมากหลายพวกนี้ก็มากหลายสองสามสามสองเนี่ยมากหลาย
อ๋อครับ
เออมากหลายที่สุดเลยครับมันก็ได้เรียกว่าบาพารวยจี๊ดพารวยโก้พารวยอ่าเจใหญ่ค่อยเจตูพารวยอ่าเกษมชัยใจเกินร้อยเกษมชัยฟูเฟื่องนำโชคช่องสุดท้ายช่องน้อยๆกันมูอยู่ไกลๆคุณพี่น้องอ่าปู่นาคมหาลาภ ช่องน้อยๆกันมูฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อเอา เอฟ ซี ปู่นาคเบิ่งในเด้อนี่ สามสองห้ามั่นใจมากที่สุดคือสองสาม
อ่า
เนาะอ่ะให้เห็นแล้วพี่น้องบัดนี้เอา
ผ้าหนาเนี่ย
เอาปู่นาคสิพาอีปออีเมียเพิ่น